สวัสดีค่ะน้องเบอรี่ Kids-Dธรรมดีนะคะ วันนี้น้องเบอรี่จะมารีวิวขนมจาก ขนมจากญี่ปุ่นนะคะทุกคน น้องเบอรี่ไม่รู้นะคะว่าข้างในเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลย น้องเบอรี่จะใช้เป็นกรรไกรตัดเอานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ไม้บรรทัดเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากเกินไป นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลย น้องเบอรี่ไม่ได้ลงคลิปนานนะคะทุกคนคิดถึงกันไหม ลงคลิปนานมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย ทุกคนคิดว่ามันคืออะไรระหว่างช็อกโกแลตกับ ขนม ธรรมดา ไม่ใช่เลยท้ายคลิป ไม่ต้องถ่ายคลิปหรอกกลางคลิปนี่แหละ <laughs> นี่นะคะทุกคนเอามันยังแกะไม่ได้ เราต้องใช้กรรไกรตัดแล้วก็เปิดเอาเลย เขาห่อมาอีกแพ็คหนึ่งอ่ะทุกคนดูสิ น้องเบอรี่ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งนะ ต้องใช้เวลาแกะ เราจะค่อยๆแกะไป นี่ อันนี้คือด้านในอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนเราว่ากล่องมันก็สวยอยู่นะ ถึงเวลาทุกคนต้องทายแล้วมันคือ ช็อกโกแลตหรือว่าขนม เอาทุกคนดูเฉลยแล้วเอา ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันคือช็อกโกแลต มันเป็นช็อกโกแลตนะคะทุกคน มันเป็นรสอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน มันเป็นอ๋อเขาระบุรสอยู่นะคะ <laughs> นี่อันนี้เป็นรสอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ต่อไปอันนี้เป็นรสอันนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นรสอะไรนะบลูเบอร์รี่ เป็นรสบลูเบอร์รี่นะคะทุกคนน่าจะเป็นอย่างละสองนะทุกคนดูสิ นี่ เดี๋ยวเรา เอ๊ะอันนี้คืออะไรอ่ะคู่มือเหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นเมนูอ่ะทุกคนเขาจะให้เห็นนะแบบว่าในนี้มีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลย น้องเบอรี่อาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะทุกคนเพราะว่าอาทิตย์นี้น้องเบอรี่จะสอบแล้วนะคะ น้องเบอรี่เลยจะไม่ค่อยลงจะลงคลิปเท่าไหร่เนาะ คนติดตามยังเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเถอะ <coughs> แค่สอบแล้วน้องเบอรี่ไม่สบาย โอ้ my god <coughs> ขออภัยในเสียง ไอด้วยนะคะเมื่อกี้ น้องเบอรี่จะใช้กรรไกรในการตัด